แนะนำบท อัซซุครุฟ ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ ฮามีม ขอสาบานด้วยคัมภีร์อันชัดแจ้ง แท้จริงเราได้ทำให้มันเป็นกุรอานภาษาอาหรับเพื่อพวกเจ้าจะได้เข้าใจ และแท้จริงอัลกุรอานนั้นอยู่ในแม่บทแห่งคัมภีร์ณที่เราคือสูงส่งพรั่งพร้อมด้วยสติปัญญา ดังนั้นจะให้เราหันเหข้อตักเตือนนี้จากพวกเจ้าเสียทีเดียว เพราะพวกเจ้าเป็นกลุ่มชนผู้ฝ่าฝืนกระนั้นหรือและกี่มากน้อยแล้วที่เราได้ส่งนบีมาในชนชาติรุ่นก่อนๆและไม่มีนบีคนใดที่ได้มายังพวกเขาเว้นแต่พวกเขาจะได้เยาะเย้ยเหยียดหยามเขาฉะนั้นเราจึงได้ทำลายกลุ่มชนที่เข้มแข็ง มีสมรรถภาพมากกว่าพวกเขา และอุทาหรณ์ของชนชาติรุ่นก่อนๆก็ได้ล่วงลับไปแล้วและหากเจ้าถามพวกเขาว่าใครเล่าเป็นผู้สร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินนี้ แน่นอนพวกเขาจะกล่าวว่า พระผู้ทรงอำนาจผู้ทรงรอบรู้ทรงสร้างมันเหล่านั้น ผู้ทรงทำให้แผ่นดินแผ่กว้างสำหรับพวกเจ้า และทรงทำให้มีถนนหนทางในแผ่นดินสำหรับพวกเจ้า เพื่อพวกเจ้าจะได้บรรลุสู่เป้าหมายและเป็นผู้ทรงหลั่งน้ำลงมาจากฟากฟ้าตามปริมาณ และด้วยน้ำนั้นเราได้ทำให้แผ่นดินที่แห้งแล้งมีชีวิตชีวาขึ้น เช่นนั้นแหละพวกเขาจะถูกให้ออกมาจากสุสาน และเป็นผู้ทรงสร้างทุกสิ่งทั้งหมดเป็นคู่คู่ และทรงทำให้มีเรือและปศุสัตว์สำหรับพวกเจ้าใช้ขี่เป็นพาหนะ เพื่อพวกเจ้าจะได้นั่งบนหลังมันอย่างมั่นคง และพวกเจ้าจะได้รำลึกถึงความโปรดปรานของพระผู้อภิบาลของพวกเจ้า เมื่อพวกเจ้าได้นั่งขี่บนมันอย่างเรียบร้อยแล้วพวกเจ้าก็จะกล่าวว่า มหาบริสุทธิ์ผู้ทรงให้พาหนะนี้เป็นความสะดวกแก่เรา และเรานั้นจะไม่สามารถเป็นผู้ควบคุมมันได้และแท้จริงเราต้องเป็นผู้กลับไปสู่พระผู้อภิบาลของเราอย่างแน่นอนและพวกเขาได้ตั้งบางส่วนจากปวงบ่าวของพระองค์คู่เคียงกับพระองค์แท้จริงมนุษย์นั้นเนรคุณอย่างชัดแจ้ง หรือว่าพระองค์ทรงยึดเอาลูกหญิงจากสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง และพระองค์ทรงเลือกลูกชายให้แก่พวกเจ้า และเมื่อผู้ใดในหมู่พวกเขาได้รับข่าวตามที่เขาได้ตั้งอุปมา แด่พระผู้ทรงกรุณา ใบหน้าของพวกเขาก็กลายเป็นหมองคล้ำและเศร้าสลด และบุตรีผู้ที่ถูกเติบโตมาท่ามกลางเครื่องประดับและในการโต้เถียงก็ไม่มีอะไรชัดแจ้ง จะตั้งใจให้พวกนางเป็นภาคีต่ออัลลอฮ์กระนั้นหรือและพวกเขาได้ตั้งมาลาอิกะฮ์ซึ่งเป็นบ่าวของพระผู้ทรงกรุณาว่าเป็นเพศหญิง และพวกเขารู้เห็นเป็นพยานในการสร้างพวกมาลาอิกะฮ์กระนั้นหรือ การเป็นพยานของพวกเขาจะถูกบันทึกไว้ และพวกเขาจะถูกสอบสวนและพวกเขากล่าวอีกว่าหากพระผู้ทรงกรุณาทรงประสงค์ พวกเราจะไม่เคารพสักการะมาลาอิกะฮ์ดอก พวกเขาไม่มีความรู้อันใดในเรื่องนั้น พวกเขาไม่มีอะไรเลยนอกจากการคาดคะเนเท่านั้นหรือว่าเราได้ประทานคัมภีร์เล่มหนึ่งแก่พวกเขาก่อนหน้านั้น ดังนั้นพวกเขาจึงยึดถือคัมภีร์นั้นไว้อย่างมั่นคงเปล่าเลย พวกเขากล่าวว่า แท้จริงเราได้พบเห็นบรรพบุรุษของเราอยู่ในแนวทางนี้ ดังนั้นเราจึงดำเนินตามแนวทางของพวกเขาเท่านั้นและเช่นนั้นแหละเราไม่ได้ส่งผู้ตักเตือนคนใดก่อนหน้าเจ้าไปยังเมืองใด เว้นแต่บรรดาผู้ฟุ่มเฟือยของเมืองนั้นจะกล่าวว่า แท้จริงเราได้พบเห็น บรรพบุรุษของเราอยู่ในแนวทางนี้ ดังนั้นเราจึงดำเนินตามแนวทางของพวกเขา เขารอซูลของพวกเขากล่าวว่า หากว่าฉันได้นำมาให้พวกเจ้า ซึ่งแนวทางที่ถูกต้องกว่า ที่พวกเจ้าได้พบเห็นบรรพบุรุษของพวกเจ้ายึดถืออยู่เล่า พวกเขากล่าวว่า แท้จริงเราเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาต่อสิ่งที่พวกท่านถูกส่งมานั้น ดังนั้นเราได้ตอบแทนพวกเขาแล้ว จงดูเถิดว่าบั้นปลายของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นจะเป็นเช่นไร และจงรำลึกถึงเมื่ออิบรอฮีม ได้กล่าวแก่บิดาของเขา และกลุ่มชนของเขาว่า แท้จริง ฉันขอปลีกตัวออกจากสิ่งที่พวกเจ้าเคารพภักดี นอกจากอัลลอฮ์ ซึ่งทรงบังเกิดฉันเท่านั้น เพราะแท้จริงพระองค์จะทรงชี้ทางนำที่ถูกต้องให้แก่ฉันและเขาอิบรอฮีม ได้ทำให้คำกล่าวชะฮาดะห์อยู่คงต่อไปในลูกหลานของเขา หวังว่าพวกเขาจะกลับมาสำนึกผิดยิ่งกว่านั้น ข้าได้พวกเขาเหล่านั้น และบรรพบุรุษของพวกเขาหลงระเริง อยู่จนกระทั่งได้มีสัจธรรมอัลกุรอานและรอซูล ผู้ประกาศสารอย่างชัดแจ้งมาอย่างพวกเขาครั้นเมื่อสัจธรรมได้มาอย่างพวกเขา พวกเขาก็กล่าวว่านี่คือมายากล และแท้จริงพวกเราเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาต่อสัจธรรมนั้น และพวกเขากล่าวว่าทำไมอัลกุรอานจึงไม่ถูกประทานลงมาให้แก่ชาย ผู้มีความสำคัญแห่งสองเมืองนี้ล่ะ พวกเขาเป็นผู้แบ่งปันความเมตตาแห่งพระผู้อภิบาลของเจ้ากระนั้นหรือ เราต่างหากที่เป็นผู้จัดสรรการทำมาหากินของพวกเขา ระหว่างพวกเขาในการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ และเราได้เชิดชูบางคนในหมู่พวกเขาเหนือกว่าอีกบางคนหลายขั้น เพื่อบางคนในหมู่พวกเขาจะได้เอาอีกบางคนมาใช้งาน และความเมตตาของพระผู้อภิบาลของเจ้านั้น ดียิ่งกว่าสิ่งที่พวกเขาสะสมไว้ และหากมนุษย์ทั้งหลายไม่ได้เป็นประชาชาติเดียวกันแล้ว แน่นอนเราจะให้ผู้ปฏิเสธศรัทธาต่อพระผู้ทรงกรุณา มีบ้านของพวกเขาหลังคาทำด้วยเงินและบันไดที่พวกเขาขึ้นก็ทำด้วยเงินและบ้านของพวกเขามีประตูและเตียงนอนทำด้วยเงิน ซึ่งพวกเขาจะนอนเอกเขนกบนมัน และเราจะให้เครื่องประดับแก่พวกเขาที่ทำด้วยทองคำแต่ทั้งหมดนั้นเป็นปัจจัยชั่วคราวแห่งชีวิตความเป็นอยู่ในโลกนี้เท่านั้น ส่วนในปรโลกณที่พระผู้อภิบาลของเจ้านั้น สำหรับบรรดาผู้ยำเกรงเท่านั้น และผู้ใดผินหลังจากการรำลึกถึงพระผู้ทรงกรุณา เราจะเตรียมชัยฏอนตัวหนึ่งไว้ให้แก่เขาแล้วมันจะเป็นสหายของเขา แท้จริงพวกมันคือชัยฏอนนั้นจะขัดขวางพวกเขาออกจากทางที่ถูกต้อง แต่พวกเขาคิดว่าพวกเขานั้นอยู่ในทางนำที่ถูกต้องแล้ว จนกระทั่งเมื่อพวกเขาได้มายังเราในปรโลก พวกเขาจะกล่าวว่าอัตนิจา ถ้าระหว่างฉันกับเจ้ามีระยะห่างกันเช่นทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกก็จะดี สหายเหล่านี้ช่างชั่วช้าแท้ๆและในวันนั้นจะไม่เกิดผลอันใดเลยแก่พวกเจ้า เพราะว่าพวกเจ้าได้อาธรรมแม้ว่าพวกเจ้าจะมีหุ้นส่วนร่วมกันในการรับโทษก็ตาม และเจ้าได้ทำให้คนหูหนวกได้ยินหรือคนตาบอดได้เห็นทาง และผู้อยู่ในการหลงผิดอย่างชัดแจ้งกระนั้นหรือ หากว่าเราได้เอาชีวิตเจ้าไป แน่นอนเราก็จะจัดการพวกเขาให้สาสมหรือเราจะแสดงให้เจ้าเห็นการลงโทษ ซึ่งเราได้สัญญากับพวกเขาไว้ แท้จริงเรานั้นมีอานุภาพเหนือพวกเขา ดังนั้นเจ้าจงยึดมั่นตามที่ได้ถูกโองการลงมาแก่เจ้า แท้จริงเจ้านั้นอยู่บนแนวทางอันเที่ยงตรงและแท้จริงอัลกุรอานคือข้อตักเตือนสำหรับเจ้าและสำหรับกลุ่มชนของเจ้าและพวกเจ้าจะถูกสอบสวนและเจ้าจงถามผู้ที่เราได้ส่งมาก่อนเจ้าจากบรรดาศาสนทูตของเราว่า เราได้ตั้งพระเจ้าอื่นจาก พระผู้ทรงกรุณาเพื่อเคารพบูชากระนั้นหรือ และโดยแน่นอนเราได้ส่งมูซาพร้อมด้วยสัญญาณต่างๆของเราไปยังฟิรเอา และบรรดาผู้นำของเขาแล้วเขากล่าวว่า แท้จริงฉันเป็นศาสนทูตแห่ง พระผู้อภิบาลแห่งสากลโลกครั้นเมื่อเขามูซา ได้มาอย่างพวกเขาพร้อมด้วยสัญญาณต่างๆของเรา และพวกเขาก็หัวเราะเยาะต่อสัญญาณนั้นๆและเราไม่ได้แสดงสัญญาณอันใดแก่พวกเขาเว้นแต่ว่า แต่ละอันจะยิ่งใหญ่กว่าอีกอันหนึ่ง และเราได้ฆ่าพวกเขาด้วยการลงโทษ หวังว่าพวกเขาจะกลับมาสำนึกผิดและพวกเขากล่าวว่าโอ้นักมายากลเอ๋ย โปรดวิงวอนขอต่อพระผู้อภิบาลของท่านแก่พวกเราด้วย ตามที่พระองค์ได้ทรงให้สัญญากับท่าน แท้จริงเราเป็นผู้ที่อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องครั้นเมื่อเราได้ปลดเปลื้องการลงโทษให้พ้นจากพวกเขาไปแล้ว เมื่อนั้นพวกเขาก็ผิดสัญญาและฟิรเอาได้ประกาศท่ามกลางกลุ่มชนของเขาเขากล่าวว่า โอ้กลุ่มชนของฉัน อาณาจักรแห่งอียิปต์นี้ไม่ได้เป็นของฉันดอกหรือ และแม่น้ำเหล่านี้ไหลผ่านเบื้องล่างวังของฉันพวกเจ้าไม่เห็นดอกยิ่งกว่านั้นฉันยังดีกว่าคนนี้ ซึ่งเขาต่ำต้อยและแทบจะพูดจาไม่ชัดถ้อยชัดคำถ้าเช่นนั้นแล้วทำไมไม่สวมกำไลทองให้แก่เขาล่ะ หรือมีมาลาอิกะฮ์ติดตามมาอยู่กับเขาด้วยเหตุนี้ฟิรเอาได้หลอกลวงกลุ่มชนของเขา แล้วพวกเขาก็เชื่อฟังเขา แท้จริงพวกเขาเป็นกลุ่มชนผู้ฝ่าฝืนเมื่อพวกเขาได้ทำให้เรากริ้ว เราได้ตอบแทนพวกเขาอย่างสาสม แล้วเราได้ให้พวกเขาจมน้ำทั้งหมดและเราได้ทำให้พวกเขาเป็นอดีตที่ผ่านไป และเป็นอุทาหรณ์แก่คนรุ่นต่อๆไป และเมื่ออีซาอิบนูมารยัม ถูกยกมาเป็นอุทาหรณ์ ดูสิ กลุ่มชนของเจ้าก็โห่ร้องด้วยความขบขันและพวกเขากล่าวว่า พระเจ้าทั้งหลายของเราดีกว่าหรือว่าเขาอีซา พวกเขาไม่ได้เปรียบเทียบเรื่องนี้แก่เจ้าเพื่ออื่นใดนอกจากการโต้เถียง ยิ่งกว่านั้นพวกเขาเป็นกลุ่มชนที่ชอบการโต้เถียงอีกด้วย เขาอีซา มิใช่ใครอื่นนอกจากเป็นบ่าวคนหนึ่ง ซึ่งเราอัลลอฮ์ ได้ความโปรดปรานแก่เขา และเราได้ทำให้เขาเป็นแบบอย่างที่ดีแก่วงวานอิสราเอล และหากเราประสงค์เราจะให้มีมาลาอิกะฮ์ขึ้นจากในหมู่พวกเจ้า ให้เป็นผู้สืบช่วงในแผ่นดินนี้และแท้จริงเขาอีซาแน่นอนเป็นเครื่องหมายแห่งวันอวสาน ดังนั้นเจ้าอย่าได้สงสัยในเรื่องนี้ แต่จงปฏิบัติตามฉันนี่คือแนวทางอันเที่ยงตรงและอย่าให้ชัยฏอนมาขัดขวางพวกเจ้า แท้จริงมันเป็นศัตรูตัวฉกาจของพวกเจ้าแต่เมื่ออีซาได้มาพร้อมด้วยหลักฐานต่างๆอันชัดแจ้ง เขากล่าวว่าแน่นอนฉันได้มาหาพวกเจ้าพร้อมด้วยบทบัญญัติแห่งคัมภีร์อินญีล และเพื่อฉันจะได้ชี้แจงแก่พวกเจ้าให้กระจ่างแจ้ง ในบางเรื่องที่พวกเจ้าขัดแย้งกัน ดังนั้นพวกเจ้าจงยำเกรงอัลลอฮ์และเชื่อฟังปฏิบัติตามฉันเถิดแท้จริงอัลลอฮ์นั้นพระองค์คือพระผู้อภิบาลของฉัน และพระผู้อภิบาลของพวกเจ้า ดังนั้นจงเคารพภักดีพระองค์เถิด นี่คือแนวทางอันเที่ยงตรง นิกายต่างๆได้ขัดแย้งกันในระหว่างพวกเขา ดังนั้นความหายนะจงประสบแก่บรรดาผู้อาธรรมเนื่องด้วยการลงโทษแห่งวันอันเจ็บปวด พวกเขาไม่ได้คอยสิ่งอื่นใดนอกจากวันอวสาน ซึ่งมันจะมาหาพวกเขาอย่างกระทันหันโดยที่พวกเขาไม่รู้สึกตัวในวันนั้นบรรดามิตรสหายจะเป็นศัตรูต่อกัน และนอกจากบรรดาผู้ยำเกรงอัลลอฮ์เท่านั้นโอ้พวงบ่าวของข้า ไม่มีความหวาดกลัวอันใดแก่พวกเจ้าในวันนี้ และพวกเจ้ามิต้องเศร้าสลดใจบรรดาผู้ศรัทธาต่อสัญญาณทั้งหลายของเรา โดยที่พวกเขาเป็นมุสลิม พวกเจ้าจงเข้าไปในสวนสวรรค์ ทั้งตัวของพวกเจ้าและคู่ครองของพวกเจ้าอย่างสดชื่นแจ่มใสเถิด จะมีจานทำด้วยทองคำและแก้วน้ำถูกนำมาเวียนรอบๆพวกเขา และในสวนสวรรค์นั้น จะมีสิ่งที่จิตใจของพวกเขาต้องการ และสายตาของพวกเขาชื่นชมยินดี และพวกเจ้าจะพำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลและนั่นคือสวนสวรรค์ ซึ่งพวกเจ้าได้ถูกให้รับเป็นมรดก ตามที่พวกเจ้าได้กระทำความดีเอาไว้ในสวนสวรรค์นั้นจะมีผลไม้มากมายสำหรับพวกเจ้า พวกเจ้าจะได้กิน ส่วนหนึ่งจากมัน บรรดาผู้กระทำความผิดนั้น จะถูกลงโทษอยู่ในนรกยะฮันนัมตลอดกาลการลงโทษนั้น จะไม่ถูกลดหย่อนแก่พวกเขา และในการลงโทษนั้น พวกเขาจะเป็นผู้หมดหวังและเรามิได้อาธรรมต่อพวกเขา แต่พวกเขาต่างหากที่เป็นผู้อาธรรมต่อตัวเองและพวกเขาจะร้องเรียกขึ้นว่า โอ้มาลิก ยามเฝ้าประตูนรก โปรดให้พระผู้อภิบาลของท่านจัดการให้เราตายเสียเถิด เขามาลิกจะกล่าวว่าแท้จริงพวกเจ้าเป็นผู้พำนักอยู่ตลอดไปโดยแน่นอน เราได้นำความจริงมายังพวกเจ้าแล้ว แต่พวกเจ้าส่วนมากเป็นผู้ชิงชังความจริงหรือว่าพวกเขาได้ตกลงวางแผนในเรื่องใด ดังนั้นแน่นอนเราได้ตกลงวางแผนเช่นกัน ที่จะทำลายแผนของพวกเขาหรือพวกเขาคิดว่าเราไม่ได้ยินความลับของพวกเขา และการประชุมลับของพวกเขา แน่นอนเราได้ยินและทูตของเราอยู่กับพวกเขาเพื่อจดบันทึกจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ว่าหากพระผู้ทรงกรุณาทรงมีโอรส ดังนั้นฉันจะเป็นคนแรกในหมู่ผู้เคารพภักดีทั้งหลาย มหาบริสุทธิ์แด่พระผู้อภิบาลแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน พระผู้อภิบาลแห่งบัลลังก์ทรงบริสุทธิ์จากสิ่งที่พวกเขากล่าวอ้างดังนั้นเจ้าจงปล่อยพวกเขาให้มั่วสุมและหลงระเริง จนกว่าพวกเขาจะได้พบวันกิยามะห์ ของพวกเขา ซึ่งพวกเขาถูกสัญญาไว้และพระองค์คือพระผู้เป็นเจ้าแห่งชั้นฟ้า และพระผู้เป็นเจ้าแห่งแผ่นดิน และพระองค์คือผู้ทรงปรีชาญาณ ผู้ทรงรอบรู้ความสิริมงคลจงมีแด่พระผู้ซึ่งอำนาจแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน และสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสองเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ ณที่พระองค์นั้นมีความรอบรู้ถึงวันอวสาน และอย่างพระองค์เท่านั้นที่พวกเจ้าจะถูกนำกลับไปและบรรดาผู้ที่วิงวอนขอสิ่งอื่นจากพระองค์นั้น จะไม่มีอำนาจในการขอความช่วยเหลือ นอกจากผู้ยืนยันเป็นพยานด้วยความจริงโดยที่พวกเขารู้ดีและถ้าเจ้าถามพวกเขาว่าใครเป็นผู้สร้างพวกเขา แน่นอนพวกเขาจะกล่าวว่าอัลลอฮ์ แล้วทำไมเล่าพวกเขาจึงหันเหออกไปทางอื่นและจะมีเสียงกล่าวของเขาว่า โอ้พระผู้พิบาลของฉัน แท้จริง ชนเหล่านั้นเป็นกลุ่มชนที่ไม่ศรัทธาดังนั้น เจ้าจงให้อภัยพวกเขา และจงกล่าวว่าสันติ และพวกเขาก็จะรู้